สบายดีพ่อแม่พี่น้อง สวัสดี
วันนี้ก็เดินไปลบคิวมานะคะทุกคน
ซึ่งคิวมันนานเกินใช่ไหมเป็นอะไรคิวจึงมาลบตรงเนี้ย
ก็แรกๆเออเราสักครั้งแรกใช่ไหมมันดำเหมือนปีงเลยค่ะทุกคนแต่เราก็ไปแก้สีครั้งที่สองก็เลยมันก็กลับเหมือนมันด้านขึ้นสีก็จะดำเหมือนเดิม
อ๋อ
วันหลังก็ใครถ้าใครอยากทำหรือว่าอยากทำเรื่องคิ้วก็
ก็ต้องแบบว่าดูแบบ
เออต้องดูรีวิวร้านดีๆอะไรเนี่ย
เขา ร้านดีๆอันนี้เขาไม่ได้นี่เลยเนาะ
ใช่ จะได้ไม่ต้องไม่ต้องเสียเงินหลายรอบเหมือนเดือนตอนนี้ค่ะทุกคน
อ๋อ
อันนี้ซึ่งก็เราก็จะลบโดยน้ำยานะคะทุกคน
ไป
ไป
นี่ค่ะเดินจนถึงแล้วค่ะทุกคน โลตัส แมคโครโลตัส เดี๋ยวเราจะข้ามไปก่อนเดินให้หลุดไปก่อน มาจับมือ ฉันเหนื่อยเหลือเกิน ตรงไหนอะยูเนี่ย หืแกล้งฉันเหรอ เนี่ย บอกคนนั้นนะไปทางนี้ก็ได้ แต่เขาจะเทิร์นขึ้นเซ็นทรัลพระรามสองแล้วนี่ค่ะทุกคน เดินเดิน เดิน ถึงยัง เขาจะเลิกหรือบอ อันนี้เขาเรียกอะไรปิกชี่เหรอ อรุณโลตัส เบิ้งรถกระเจ้าก็เยอะแยะ
อีกทีเราค่ะ นี่ไงตัวนี้
อืม นั่งรถกระป๋องนี่ก็ได้ พอตลาดหรืออะไรจะไป
เนี่ยตลาดตรงนี้แหละ
ฮะ
ตลาดตรงนี้แหละ
อันนี้เหรอ โลตัส ตอนนี้ก็ถึงแล้วนี่ไง สบายดีเด้อผมเป็นพี่น้องเดียวก็มาพบกับซองน้องนาสาวลาววันนี้ก็ พาเดือนไปโลตัสเซ็นทรัลพระราม สองค่ะทุกคนแล้วก็ ลงทางแล้วตอนนี้ ไปสองคนเดือน ที่ไหนไม่รู้
ไปไม่ถึง พี่เลยแล้ว
อ้าวบิ๊กซีเซ็นทรัลไม่เออ
ใช่ใช่
เฮ้ยนี่บิ๊กซีเนี่ย
อันนี้บิ๊กซีโลตัส
ไปเลยแล้วเมื่อกี้เนี้ย
ฮะ
เลยแล้วเมื่อกี้ร้านติดจะลงมา
เอ้าก็บอกบิ๊กซีเซ็นทรัลไม่บอกบิ๊กซีโลตัส
จะอ้วกเลยตอนเนี้ย ฉันจะอ้วก ได้ใช่ จะอ้วก ตอนนี้ก็ลงทางเออ จะไปบิ๊กซี บิ๊กซีบิ๊กซี โลตัสมันชอบ เปิดไฟฟ้าน่ะมืดน่ะ มีแต่น้ำเด้อ ตายเลยเดือนพาเราไปเนี่ย มืดตึ๊บ เฮ้ยน้ำนะ เดือนบ่อเลย
ใช่ที่ของ
ไกล ไกล ไกลจะถึงยัง
ตรงตลาด
นี่ไงถึงเลยใช่ไหม ไปไปไปเดี๋ยวไปเบิ่งตอนนั้น ตายอันนี้ ที่นี่ที่ไหนก็ไม่รู้ ไปต่อค่ะทุกคน ตอนนี้ก็อยู่ตึกอะไรไม่รู้ อะเดือน เมื่อวานอะไรตรงเนี้ย กว่าจะหอดเบ็กซี่ป้า ฉันนี่จะตายก่อนเธอ ไปก็เร็ว น่ากลัวนะ ตรงนู้นก็จะเป็นแบบ เดินทางไปเนี่ย ไกลถึงยัง
ยัง
จะ
บอกแล้วมันใกล้ มันเลยเมื่อกี้เนี่ย
ทำไมไปนั่งวินเมื่อกี้ นั่งวินไปตรงนี้ก็ได้ นี่เหรอ
ไม่ใช่ไป
อันนี้บิ๊กซี โลตัสอะไรไม่รู้ จะลงโลตัส เชนทันค่ะทุกคน แล้วก็ ลุกทางเฉย นี่ค่ะทุกคนที่ไหนก็ไม่รู้ ไม่ใช่หรือเปล่า
มีสะพานอีกอันหนึ่งอ่ะแล้วก็ถึงสะพานเลยถึงเลย
เนาะ
สะพานข้าม
โอ้ไกลมาก
แต่เราจะอยู่ฝั่งนี้แหละ
ตรงโน้นไม่มีเทิร์นเนาะ ไปกันทุกคนเดินต่อ นี่ค่ะเดินจนถึงแล้วค่ะทุกคน โลตัส แมคโครโลตัส เดี๋ยวเราจะข้ามไปก่อนเดินให้หลุดไปก่อน มาจับมือ ฉันเหนื่อยเหลือเกิน ตรงไหนอายุเนี่ย หืแกล้งฉันเหรอ เนี่ย ก็ คนนั้นนะไปทางนี้ก็ได้ แต่เขาจะเทิร์นขึ้นเซ็นทรัลพระรามสองแล้วนี่ค่ะทุกคน เดือนเดือน เดือน ถึงยัง เขาจะเลิกหรือบอ อันนี้เขาเรียกอะไรปิกชี่เหรอ อรุณโลตัส เบิ้งรถกระเจ้าก็เยอะแยะ
อีซีโลตัส นี่ไงตอนนี้
อืม นั่งเรือกระป๋องนี่ก็ได้ พอตลาดอะไรจะไปค่ะ
เนี่ยตลาดตรงนี้แหละ
ฮะ
ตลาดตรงนี้แหละ
อันนี้เหรอ โลตัส ตอนนี้ก็ถึงแล้วนี่ไง ถึงยัง อันนี้หรือเปล่า อันนู้นก็จะเป็นตลาด นี่เหรอ เดือน อันนี้ใช่ไหม
นี่
สบายดีพ่อแม่พี่น้องสวัสดี
วันนี้ก็เดินไปลบคิวมานะคะทุกคน
ซึ่งคิวมันนานเกินใช่ไหมเป็นอะไรคิวจึงมาลบตรงเนี้ย
ก็แรกๆเอ่อเราสักครั้งแรกใช่ไหมมันดำเหมือนปีงเลยค่ะทุกคนแต่เราก็ไปแก้สีครั้งที่สองก็เลยมันก็กลับเหมือนมันด้านขึ้นสีก็จะดำเหมือนเดิม
อ๋อ
วันหลังก็ใครถ้าใครอยากทำหรือว่าอยากทำเรื่องคิ้วก็
ก็ต้องแบบว่าดูแบบ
เออต้องดูรีวิวร้านดีๆอะไรเงี้ย
เขา ร้านดีๆอันนี้เขาไม่ได้นี่เลยเนาะ
ใช่ จะได้ไม่ต้องไม่ต้องเสียเงินหลายรอบเหมือนเดือนตอนนี้ค่ะทุกคน
อ๋อ
อันนี้ซึ่งก็เราก็จะลบโดยน้ำยานะคะทุกคน
ไป
ไป
สบายดีพ่อแม่พี่น้องสวัสดี
วันนี้ก็เดินไปลบคิวมานะคะทุกคน
ซึ่งคิวมันนานเกินใช่ไหมเป็นอะไรคิวจึงมาลบตรงเนี้ย
ก็แรกๆเอ่อเราสักครั้งแรกใช่ไหมมันดำเหมือนปีงเลยค่ะทุก คนแต่เราก็ไปแก้สีครั้งที่สองก็เลยมันก็กลับเหมือนมันด้านขึ้นสีก็จะดำเหมือนเดิม
อ๋อ
วันหลังก็ใครถ้าใครอยากทำหรือว่าอยากทำเรื่องคิ้วก็
ก็ต้องแบบว่าดูแบบ
เออต้องดูรีวิวร้านดีๆอะไรเนี่ย
เขา ร้านดีๆอันนี้เขาไม่ได้นี่เลยเนาะ
ใช่ จะได้ไม่ต้องไม่ต้องเสียเงินหลายรอบเหมือนเดือนตอนนี้ค่ะทุกคน
อ๋อ
อันนี้ซึ่งก็เราก็จะลบด้วยน้ำยานะคะทุกคน
ไป
ไป
สบายดีพ่อแม่พี่น้องสวัสดี
วันนี้ก็เดือนไปลบคิ้วมานะคะทุกคน
ซึ่งคิวมันนานเกินใช่ไหมเป็นอะไรคิวจึงมาลบตรงเนี้ย
ก็แรกๆเออเราสักครั้งแรกใช่ไหมมันดำเหมือนปีงเลยค่ะทุกคนแต่เราก็ไปแก้สีครั้งที่สองก็เลยมันก็กลับเหมือนมันด้านขึ้นสีก็จะดำเหมือนเดิม
อ๋อ
วันหลังก็ใครถ้าใครอยากทำหรือว่าอยากทำเรื่องคิ้วก็
ก็ต้องแบบว่าดูแบบ
เออต้องดูรีวิวร้านดีๆอะไรเนี่ย
เขา ร้านดีๆอันนี้เขาไม่ได้นี่เลยเนาะ
ใช่ จะได้ไม่ต้องไม่ต้องเสียเงินหลายรอบเหมือนเดือนตอนนี้ค่ะทุกคน
อ๋อ
อันนี้ซึ่งก็เราก็จะลบด้วยน้ำยานะคะทุกคน
ไป
ไป
สบายดีพ่อแม่พี่น้องสวัสดี
วันนี้ก็เดือนไปลบคิ้วมานะคะทุกคน
ซึ่งคิวมันนานเกินใช่ไหมเป็นอะไรคิวจึงมาลบตรงเนี้ย
ก็แรกๆเออเราสักครั้งแรกใช่ไหมมันดำเหมือนปีงเลยค่ะทุกคนแต่เราก็ไปแก้สีครั้งที่สองก็เลยมันก็กลับเหมือนมันด้านขึ้นสีก็จะดำเหมือนเดิม
อ๋อ
วันหลังก็ใครถ้าใครอยากทำหรือว่าอยากทำเรื่องคิ้วก็
ก็ต้องแบบว่าดูแบบ
เออต้องดูรีวิวร้านดีๆอะไรเนี่ย
เขา ร้านดีๆอันนี้เขาไม่ได้นี่เลยเนาะ
ใช่ จะได้ไม่ต้องไม่ต้องเสียเงินหลายรอบเหมือนเดือนตอนนี้ค่ะทุกคน
อ๋อ
อันนี้ซึ่งก็เราก็จะลบด้วยน้ำยานะคะทุกคน
ไป
ไป
ตอนนี้ก็กำลังอันนี้ก็จะลอกใช่ไหม
ประมาณหนึ่งอาทิตย์
อันนี้เขาเรียกอะไร
ไปเอ่
ลิเชอร์
อ ไม่ใช่ไป ลบน้ำยา ลอกน้ำยาลบ
อ๋อลบลายออกค่ะทุกคนไปตอนนี้เจ็บไหมรู้สึกยังไงบ้าง
ชาชา
ชาชาไม่ได้เจ็บเหมือนเราสักตอนแรกใช่ไหม
ไม่ไม่เจ็บมากทนได้
อ๋อไปไปไป
ไป
ตรงนี้ก็มีตลาด เราข้ามตรงนี้เนาะ
เนี่ยทำข้างบนเนี่ยไปนู่น
อ๋อค่อยๆเดินเดินเร็วเดี๋ยวมันจะ ทำให้คลิปตรงนี้ก็จะเป็นตลาดค่ะทุกคน
ใช่
อ๋อมันมองไม่เห็น ไปไปเราขึ้นตรงนี้ ไม่ตอนแรกก็คิดว่ามันเจ็บไง
นิดนิด
เพราะกระเจ้าขายบางบัว นี่ไงที่เราเข้าใจกันนะเดือ ป้า ของกินลายเยอะแยะ ดูดิจะพานตอนจะขึ้น ไปไป
นี่เป็นคนตลาด
ตรงนี้ก็เป็นตลาด ก็ เธอไม่รอเราเลยเหรอ เลื่อน อ๋อ โลตัสพระรามสอง ตรงโน้นก็จะเป็นสะพาน
น่าไปนั่งรถกระบ้าง
นั่งเรืออะไรก็ได้ไปไป มีเรืออะไรก็นั่ง ตอนนี้ก็เราจะกลับบ้านแล้วค่ะทุกคน เลื่อน มาเป็นตรงนี้ว่าที่เขาถล่มมะ ฮะ
ไม่ใช่
ทำไมกลางคืนก็จะเห็นงานว่า
หน้าเป็นเห็นเลือดไหม
ไม่มี อ่ะเป็นนานดีๆ ไม่มีเลือดอย่ามาจับ เดือน คอยสัมภาษณ์เนี่ย
ไปนั่งดูกระป๋องมาไป
มัน ไป ใช่
ลูก
ไปไปไป ตอนนี้ก็ลงทุกคนเลย ซอยอะไรนะ มันจะเป็นตลาด พาใครเนี่ย ตอนนี้ก็เลือดออกเสร็จเด้
เอายัง
ได้แล้วโอเค ตอนนี้ก็รอรถนะคะ มีมีรถกลับบ้าน รอรถ ตรงนู้นก็เป็นตลาด นี่ก็กลับรถอีกค่ะทุกคน ฮอดดมอบางแคเนาะ ตอนนี้พี่เขากลับรถแล้วค่ะ จะเข้าบางบอนห้า ตายไปดิ สองคนกาเดือน เราจะนั่งตรงนี้นะ ลงทางเลยค่ะ ไม่เคยไปทางนี้ ตาย ถ้านั่งแท็กซี่นี่เมาแล้วเดือน โอ้ยแม่คุณเอ้ย ตึก ยิง รู้สึกยังไง ปวดไหม
ฮะ
ปวดหัวเปล่า
ไม่กลัว
ตอนนี้พี่เขากลับไปส่งนะคะทุกคน เดี๋ยวเราจะให้ดูไปกันคืนนะ ขอบคุณนะคะ อ๋อไปทางนี้นะจะไม่ ตอนนี้ก็ถึงโรงเรียนเราแล้วนะ
ทุกคนคะตอนนี้ก็ถึงโรงเรียนแล้ว
เหนื่อยมากไปถึงตั้งแต่เมคโครโลตัส โลตัสหรือเมคโคร
ไมโครแล้วก็โลตัส
เมคโครเนี่ยเมคโครตรงนี้ค่ะทุกคนเมคโครเซ็นทรัลพระรามสองนี่แล้วก็ ตรงโน้นนั่งจากเมคโครไปบางแค ห้างบางแคค่ะทุกคน แล้วก็ออกจากบางแคลงมาอีก
ทุกคน
ไปแยกบางบอนหา
มันมืดแล้วเรามองทางไม่เห็นเนาะ
เนาะ ตอนนี้ก็ถึงบ้านแล้วค่ะ
ถึงบ้านแล้วค่ะทุกคน
สี่ทุ่มตอนเนี้ย
ก็คือสี่ทุ่มนะจ๊ะ ไปลงทาง
วินหัวตอนนี้
วนวนวนแล้วก็ไปแล้วก็กลับกลับแล้วก็ไป
กินน้ำก่อนเนาะเฮ้ย ตอนนี้ก็ฮอดหน้าบ้านแล้วนี่ ไม่รู้เขาจะเปิดให้เราประตูหรือเปล่ามืดเลย
ใช่
โอเคค่ะทุกคนคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตาม หนูนาด้วยนะเพื่อเป็นกำลังใจให้เดือนเนี่ยสักคิ้วล็อกคิ้วแล้วตอนนั้นหนูนาพาไปชัก ตอนนี้คือล็อกคิ้ว บ๊ายบาย